สร้างกุศลผลบุญตุนไว้เถิด แม้กำเนิดกี่ภพคงสบศรี สุขเพียบพร้อมสมบูรณ์พูนทวี เพราะกรรมดีค้ำจุนเป็นทุนรอน คนหลงผิดคิดชั่วเกลือกกลั้วบาป เคลิ้มซึมซาบงมงายในสิ่งหลอน เลือกฝักใฝ่อธรรมกระรำพร ย่อมทุกข์ร้อนตกต่ำยามกรรมทัน ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องปัญจสุบินนิมิต หรือว่าความฝัน5ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ครับก่อนที่จะไปรับฟังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องโลกของนิทานไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของผม และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับฟังนั้นผมอยากจะเล่าถึงสาเหตุของความฝัน ตามหลักพระพุทธศาสนาให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วความฝันนั้นจะเกิดจากสาเหตุ4ประการดังต่อไปนี้ครับ ประการแรกก็คือธาตุวิปริตครับ เหตุที่ทำให้เกิดนั้นเกิดจากร่างกายไม่สบายหรือว่าความผิดปกติทางร่างกายครับ จึงทำให้เกิดความฝันชนิดนี้ขึ้น อย่างที่2คือจิตนิวรณ์ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดความฝันประเภทนี้เกิดจากจิตที่ผูกพันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นสิ่งของหรือว่าสถานที่หรือแม้กระทั่งตัวบุคคลครับ แล้วจิตของเรานำมาปรุงแต่งทำให้เกิดเป็นความฝันครับ อย่างที่3คือเทพสังหรณ์ ความฝันประเภทนี้เกิดจากเทวดามาดลใจให้ฝันครับ ซึ่งอาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้นะครับ เพราะเทวดานั้นก็มีทั้งสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิครับ และอย่างที่4อย่างสุดท้ายก็คือสุบินนิมิตหรือว่าบุพนิมิตครับ ซึ่งความฝันประเภทนี้จะเป็นลางบอกเหตุว่าจะได้เจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งในภายภาคหน้าครับ เช่นความฝันของพระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพุทธมารดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ความฝันในครั้งนั้นคือฝันว่ามีช้างนำดอกบัวมาถวาย และโหรก็ทำนายว่าจะมีพระโพธิสัตว์มาประสูติในครรภ์ของพระนาง และอีกอย่างหนึ่งก็คือความฝันที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ฝันก่อนที่จะตรัสรู้ หรือว่าปัญจมหาสุบินนิมิตที่ผมจะเล่าในครั้งนี้ครับ ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเข้าเนื้อหาหลักของเราในวันนี้กันเลยครับ หลังจากที่พระมหาบุรุษ ทรงเห็นว่าการแสวงหาหนทางตรัสรู้สองทางแรกนั้น คือการศึกษาเรียนรู้จากสำนักอาฬารดาบส กาลามโคตร กับอุทกดาบสรามบุตร และการกระทำทุกรกิริยานั้น มิใช่หนทางแห่งพระโพธิญาณ พระองค์จึงเปลี่ยนมาเป็นหนทางที่สาม คือมัชฌิมปฏิปทา หรือการบำเพ็ญเพียรทางด้านจิตปฏิบัติ โดยทางสายกลาง แต่ทรงเห็นว่าสภาพร่างกายในตอนนี้ ย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมดังกล่าวได้ พระองค์จึงเสด็จโคจรบิณฑบาตดุจกาลก่อน ฝ่ายปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นต่างปรึกษากันว่า แม้พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญทุกรกิริยามาระยะเวลายาวนานถึง6 ปีแล้ว ก็ยังมิอาจบรรลุมรรคผลได้ บัดนี้ได้ละเลิกความตั้งใจนั้นแล้วหันมาเที่ยวบิณฑบาตและบริโภคอาหารดุจเดิม ไฉนเลยจะพบธรรมวิเศษได้ ประโยชน์อันใดเล่าอันเราจะอยู่อุปถากพระองค์ต่อไป เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงได้พากันเดินทาง ไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี และเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้น ซึ่งอยู่ห่างจากตำบลอุรุเวลาเสนานิคมประมาณได้15 โยชน์ หลังจากนั้นพระมหาบุรุษ ทรงบำเพ็ญเพียรทางด้านจิตใจตามลำพังมาโดยตลอด จนถึงราตรีวันขึ้น14 ค่ำเดือน 6 เมื่อพระองค์ทรงบรรทมนั้น พระองค์ทรงปัญจมหาสุบิน5 ประการ อันเป็นฝันที่เป็นลักษณะถึงลางบอกเหตุล่วงหน้า ดังที่ปรากฏในสุบินสูตรดังนี้ครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสุบิน5 ประการ ปรากฏแก่ตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่5 ประการ มหาสุบินนิมิตนั้นเป็นไฉน แผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอนใหญ่ ขุนเขาหิมวันเป็นเขนย มือซ้ายหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศบุรพา มือขวาหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศปัจจิม เท้าทั้งสองหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศทักษิณ นี้เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง ปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแต่ตรัสรู้นั้นยังมิได้ตรัสรู้ ขณะยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ อีกประการหนึ่งหญ้าคาได้เกิดขึ้นจากนาภีของตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้นั้นยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ หญ้าคาจากพระนาภีนั้นจรดท้องฟ้า ตั้งอยู่อย่างนี้ นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สองปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ อีกประการหนึ่งหมู่หนอนมีสีขาว ศีรษะดำไต่ขึ้นมาจากเท้าของสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ปกปิดตลอดพระชานุมณฑล นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สาม ปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ อีกประการหนึ่ง นกสี่เหล่ามีสีต่างๆกัน บินมาจากทิศทั้งสี่ตกลงแทบเท้าของตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ แล้วกลับกลายเป็นสีขาวทุกตัว นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สี่ปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก่อนแก่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ อีกประการหนึ่ง ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เดินไปมาบนภูเขาคูถลูกใหญ่ แต่ไม่แปดเปื้อนด้วยคูถนั้น นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่ห้า ปรากฏแก่ตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ครับหลังจากเกิดความฝันนี้ ท่านก็ยังไม่ได้แก้ความฝันหรือว่าทำนายความฝันแต่ประการใดครับ ภายหลังหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้แล้ว ค่อยมาแก้ความฝันหรือว่ามาทำนายความฝันทีหลังนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทำนายความฝันนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่แผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอนใหญ่ของตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้นั้นยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ขุนเขาหิมวันเป็นขเนย มือซ้ายหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศบุรพา มือขวาหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศปัจจิม เท้าทั้งสองหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศทักษิณ นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่หนึ่ง ปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่า ตถาคตนั้นจักได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ข้อที่หญ้าคาได้ขึ้นจากพระนาภีของพระตถาคตนั้น ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ หญ้าคานั้นจรดท้องฟ้าแล้วตั้งอยู่ นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สอง ปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่า ตถาคตจะได้ตรัสรู้อริยมรรคมีองค์8แล้วประกาศด้วยดีตลอดถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้อที่หมู่หนอนมีสีขาวศีรษะดำได้ไต่ขึ้นจากเท้าของตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้นั้น ครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ปกปิดตลอดถึงชานุมณฑล นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สามปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มสีขาวจำนวนมากได้ถึงตถาคตเป็นสรณะตลอดชีวิต ข้อที่นกสี่เหล่ามีสีต่างๆกันบินมาจากทิศทั้งสี่ ตกลงแทบเท้าตถาคตนั้นก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ ครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ แล้วกลับกลายเป็นนกสีขาวทุกตัวนั้น นี้เป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่สี่ ปรากฏเพื่อให้เป็นนิมิตให้ทราบว่าวรรณะทั้งสี่นี้คือกษัตริย์ พราหมณ์แพศย์ศูทรออกบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้ว ก็ทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันยอดเยี่ยมแล้ว ข้อที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้นั้น ครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ เดินไปบนภูเขาคูถใหญ่ แต่ไม่แปดเปื้อนคูถนั้นเป็นมหาสุบินนิมิตข้อที่ห้า ปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่าตถาคตจักได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร แล้วไม่ลุ่มหลง ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพัน มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเปลื้องตนออกบริโภค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสุบินนิมิตห้าประการนี้ ปรากฏแก่ตถาคต ก่อนแต่ตรัสรู้ยังมิได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ครับตรงนี้ผมขออธิบายเสริมนิดนึงนะครับ ความฝันประการที่หนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ฝันว่าพระองค์เสด็จบรรทมหงายหน้าเหนือปฐพี พระเศียรของพระองค์หนุนภูเขาหิมพานต์เหมือนกับหนุนหมอน พระหัตถ์ซ้ายหยั่งลงที่มหาสมุทรทางทิศตะวันออก พระหัตถ์ขวาหยั่งลงมหาสมุทรทางทิศตะวันตก และพระบาททั้งสองหยั่งลงที่มหาสมุทรทางทิศใต้ครับ ความฝันนี้ภายหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทำนายไว้ว่า พระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นผู้เลิศในทั้งสามโลก ได้แก่เทวดามนุษย์และก็ยมโลกครับ ส่วนข้อที่ 2 พระองค์ฝันว่าติณชาติหรือว่าหญ้าคาหญ้าแพรกครับงอกออกมาจากพระนาภีหรือว่าสะดือของพระองค์ครับแล้วก็สูงขึ้นไปจนถึงท้องฟ้า ความฝันข้อนี้พระองค์ทำนายว่าจะได้ประกาศพระสัทธรรมเผยแผ่อริยมรรคมีองค์8หรือว่ามรรคผลนิพพานแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายครับ ส่วนข้อที่ 3 พระองค์ฝันว่ามีหนอนจำนวนมากมายครับมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว ไต่ขึ้นมาแต่พื้นพระบาททั้งสองจนถึงพระชงหรือว่าแข้งของพระองค์ครับแล้วก็ไต่ขึ้นมาจนถึงเข่า ความฝันข้อที่ 3 นี้ พระองค์ทำนายไว้ว่าเหล่าคฤหัสถ์และพราหมณ์ทั้งหลายจะมุ่งเข้าสู่สำนักของพระองค์ และจะได้รับไตรสรณคมคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งครับ ส่วนข้อที่ 4 ครับพระองค์ฝันว่านกสีจำพวกมีสีต่างกันคือสีเหลืองสีขาวสีแดงและก็สีดำครับ บินมาจากทิศทั้งสี่ ลงมาจับแทบเท้าพระบาทแล้วก็กลายเป็นนกสีขาวไปทั้งหมดครับ ข้อที่ 4 นี้พระองค์ทำนายไว้ว่าชาวโลกทุกวรรณะไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรก็จะมาที่สำนักของพระองค์แล้วจะได้ทำบริสุทธิ์หมดจดผ่องใสโดยเท่าเทียมกันครับ และข้อที่ 5 ครับความฝันข้อสุดท้ายของพระองค์ พระองค์ฝันว่าเสด็จขึ้นไปเดินจงกรมบนคูถหรือว่ากองอาจมหรือว่าเราพูดกันง่ายๆก็คือกองอุจจาระแต่กองอุจจาระนั้นก็ไม่ได้เปื้อนพระองค์ครับ ข้อที่ 5 นี้พระองค์ทำนายไว้ว่า พระองค์จะได้ลาภสักการะและปัจจัยทั้ง 4 จากชาวโลกทั่วทุกทิศที่นำมาถวายด้วยความเลื่อมใสความศรัทธา แต่พระองค์ก็ไม่ได้มีพระทัยยินดีในสักการะนั้นหรือให้เป็นมลทินแม้แต่น้อยครับ สำหรับเรื่องปัญจมหาสุบินนิมิต5ประการก็จบลงแล้วครับ หวังว่าเรื่องนี้คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ